สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกสพลนะครับ น้องเกตอ่าแนะนำตัวเลยดีกว่า
ก็ นายสพลน้อยวงครับชื่อเล่นชื่อเจษครับ เบอร์ห้าแปดครับ
บอกให้น้องแนะนำตัวไง
อ๋อเบอร์เบอร์ห้าแปดเออ โอเค เล่นตำแหน่งอะไรครับ
เล่นแบ็คขวายิงขวาครับ
วันนี้ก็เป็นผู้ยิงประตูด้วยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจครับ ก็เป็นประตูแรกของ ตัวเอ้ยของผมนะครับ ก็ดีใจมากครับที่
อืม
แล้วกลับมาชนะได้ครับ
อืมนะสำคัญตรงนี้นะครับ เป็นไงบ้าง moment ความรู้สึกตอนนั้นที่ยิงเข้าไป จังหวะที่เรายิงณ moment นั้น
ก็ ดีใจอย่างเดียวครับทำอะไรไม่ถูกแล้วตอนนั้น
สุดๆเลย เออมันเป็นครั้งแรกของเราด้วย กับเทโรใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ ประตูแรก
สวยซะด้วยนะ งั้นฝากอะไรถึงแฟนบอลหนะครับ
ก็ฝากแฟนบอลโปลิศเทโรนะครับ เข้ามาเชียร์ที่สนามกันเยอะๆนะครับ
ฝากอะไรถึงแฟนบอลเทโรสาวๆ ที่น่ารักน่ารักนะครับ
ก็ เข้ามาเชียร์
เอ้าพอบอกคุยกับสาวๆเขินนะ
<laughs> พอบอกชี้มาทางนี้เกินไง
โอเค อ๋อ โอเคครับขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ